สวัสดีครับ ผมร้อยโทจงรักชนะ จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 34 เจ้าที่ประจำพันกองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 34 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงอรุณรัตน์ปันแก้ว จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 2/65 ค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนนะครับ อยู่ในพิธีต้อนรับทหารใหม่เข้ากองประจำการ
น้องทหารใหม่ ค่ะน้องทหารใหม่ผลัดที่ 2/66 ค่ะ
ในวัน 66 ครับ 1 พฤศจิกายน 2566 ณศูนย์กีฬามณฑลทหารบกที่
ค่ะ
34 วันนี้เรามาทำกิจกรรมจิตอาสาไลฟ์สดในการประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองและญาติๆของน้องๆทหารใหม่ที่เดินทางเข้ามาส่งลูกหลานเข้ากองประจำการในวันนี้ครับพี่เอ๋ครับ
ค่ะ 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 และวันนี้นะคะ เราในพิธีต้อนรับน้องทหารใหม่ เราก็จะให้ความรู้ในเรื่องของน้องทหารใหม่
ครับ ครับ ครับ
กิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้าง
ใช่
ให้ความรู้ให้กับผู้ปกครองด้วยนะคะ
ครับ
ผู้ปกครองก็จะได้รับรู้ว่าลูกหลานเนี่ยอยู่ในหน่วยฝึกทหารใหม่เนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขาตื่นนอนกี่โมง
ครับ ครับ
นอนหลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเวลาไม่สบายก็จะพาไปให้โรงพยาบาลค่าย ไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลค่ายฟรี
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเบื้องต้น
และวันนี้นะครับและในส่วนของกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการที่น้องๆเข้ามารายงานตัวครั้งแรกเนี่ยเขาจะมานั่งรวมกันก็จะมีการบรรเลงดนตรีของหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 34 เพื่อขับกล่อมผู้ปกครองแล้วก็ให้น้องๆได้ผ่อนคลายความเครียด
ค่ะ ค่ะ เครียดค่ะ
หลังจากนั้นน้องก็จะมาคัดกรองในเรื่องของ
ระบบทางเดินหายใจ
ระบบทางหายใจไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็โควิดใครมีไข้อะไรเขาก็แยกคัดกรองไปแล้ววันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านพันเอกโรมรันชูก้านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
โควิด ค่ะ ค่ะ
34 ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในการ ต้อนรับน้องๆทหารใหม่อย่างเป็นทางการในเวลาประมาณ
น้องทหารใหม่ค่ะ
10 นาฬิกาครับพี่เอ๋ครับ
ค่ะ
และช่วงนี้เราก็จะไปดูบรรยากาศต่างๆร
ค่ะ รอบๆนะคะว่า
อบๆภายในงาน
ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมติดตามชมและรับชมไลฟ์สดของเราได้นะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ค่ะก็วันนี้ในส่วนของโรงพยาบาลค่ายนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ท่านนะคะ ว่าวันนี้ทางโรงพยาบาลค่ายเนี่ยได้ทำอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ
ก็วันนี้นะครับทางโรงพยาบาลค่ายนะครับ ก็มาทำการตรวจคัดกรองนะครับของทหารใหม่นะครับที่เข้ามานะครับ ในเรื่องของเป็นโควิด -19 กับเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็จะดูว่าใครมีอาการเจ็บป่วยอะไรนะครับ ถ้ามีอาการพวกทางเดินหายใจครับผมมีหวัดเป็นไข้มีน้ำมูกครับ ก็จะทำการตรวจคัดกรองหาโรคครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการคัดแยกคนป่วยออกมาครับผม ครับว่าใครเป็นโควิด หรือว่าใครเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ เพื่อที่จะนำไป กักตัวครับผมคัดแยกครับ
ครับแล้วมาตรการในการดูแลรักษาน้องๆที่เจ็บป่วยจากการฝึกเนี่ยท่านผอ.มีแนวทางหรือว่านโยบายยังไงให้ทางโรงพยาบาลค่ายได้ปฏิบัติ
ครับก็มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับผมในส่วนของโรคลมร้อนครับผมครับแล้วก็มีเรื่องมาตรการป้องกันในเรื่องของโควิดครับผมหรือว่าไข้หวัดใหญ่ครับที่อาจจะมีแนวโน้มระบาดได้ในช่วงหน้าหนาวนี้ครับ
ครับ ครับผมครับก็เป็นสิ่งดีๆนะครับที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายขุนเจืองธรรมิกราชท่านพันโทวริศพัสุธาดลนะครับท่านได้ให้คำมั่นสัญญากับพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วว่านะครับน้องๆก็จะได้รับความปลอดภัยจากการดูแลรักษาของโรงพยาบาลค่ายขุนเจืองธรรมิกราชนะครับพี่เอกครับขอบพระคุณครับท่านผอ.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ซึ่งน้องๆก็จะได้รับทุกคนนะคะ
พี่
ส่วนของใช้พวกเนี้ยก็จะอยู่ที่ เขาเล่าเรียกว่าโรงพักเรือนอะไรนะ
อะไรนะ
ที่พักเขาเรียกว่าอะไรนะกองร้อยโรงนอน
โรงนอนโรงนอน
ไปโรงพักซะแล้ว ขอโทษทีนะคะ มาจากพยาบาล
โรงนอนแล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ย เดี๋ยวกลับไปบ้านเลยไม่ต้องเอาไว้ไม่ต้องติดตัวมีบัตรประชาชนใบเดียว มีประชาชนใบเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นน้องๆเข้ากองประจำการก็จะมีการเปลี่ยนเครื่องแบบตัดทรงผมได้รับเสื้อผ้าได้รับ ของใช้ต่างๆจำเป็นส่วนตัวยาสีฟันแปรงสีฟันทุกอย่างไม่ต้องนำมาไม่ต้องหามานะมีตู้ล็อกเกอร์มีที่นอนหมอนมุ้งพร้อมให้กับน้องๆได้ใช้ประโยชน์น้องๆก็จะได้มาเป็นทหารกองประจำการโดยสมบูรณ์นะครับ
หลาน หลานยุนนี่ก็ค่ะ
นี่นะ
เนี่ยเหรอ ที่ห้องกลับมานี่เหรอ
รายงานตัว ป่วยป่ะเนี่ยป่วยป่ะเอาหน้ากากออกแล้วรายงานตัวผม
ผมนายพิพัฒน์แสนสว่างครับ
สังกัด
ร
ร17 14ชื่อเล่นชื่อเล่น
17,400ครับ ต้นครับ
ต้น ต้นในสาวมุดแต่ต้น ฮะ ต้นสมัครหรือว่าต้นจับใบแดง จับใบแดงก่อนอาชีพก่อนที่จะมาเป็นทหาร ช่วงว่างงานจับใบแดงนี่ไม่อยากเป็นทหารหรือว่าอยากลุ้น
อยากลุ้นเลยครับ
อยากลุ้นแล้วตอนนี้มาเป็นทหารแล้วมีความรู้สึกยังไงขนลุกไหม
ชิวๆครับ
ชิวเฉียบบ้านภูมิลำเนาอยู่ไหน
อำเภอคงครับ
อ๋อเบอร์โทรใกล้บ้านไม่เป็นไรนะครับน้องชื่ออะไร
ที่ต้น
ต้นก็เปิดประสบการณ์นะครับก็ลุ้นว่าจะจับใบแดงคนในภายภาคหน้าก็ได้เพราะว่าเติบโตจากทหารกองประจำการเขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะมาสมัครมาเป็นทหารเพื่อสอบเป็นนักเรียนนิสิตเขาก็มีสิทธิ์สอบได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะ มีสิทธิ์สอบได้เลยนะเสร็จสอบเลยติดปุ๊บไปเรียนในสิบเลย ได้คะแนนเพิ่มต่างหากก็ดู ก็หนวดงาม โอ้โห นี่ศิลปินศิลปินเขาเรียกศิลปินอิสระเพราะอะไรรู้ป่ะแท็กทู เขาชอบ เขาลายที่ตัวนอนทับหนังสือพิมพ์มาไม่ได้อาบน้ำ ก็หนุเปิดประสบการณ์ของชีวิตใหม่แต่ถ้าไม่ได้ใบแดงก็ชิวๆลุ้นเอา ผมชอบความเสี่ยง ถ้าผมได้ใบดำผมก็รอดแต่ผมได้ใบแดงผมก็ไม่เป็นไรผมก็มาประสบการณ์ใช่ไหม ขอเสียงปรบมือสักครั้งนะครับ นี่ตัวอย่างที่ดีเลยตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนบอกไปไงดูตัวอย่างเดี๋ยวท่านจะสัมภาษณ์ว่าท่านมาจากพลทหารของท่านท่านเริ่มจากตรงไหนก่อน
ผมก็เป็นลูกชาวนา100%นะครับ เรียนจบม.6 เสร็จพ่อแม่ทำไร่ทำนานะครับ สมัยก่อนก็สอบติดพระนะครับ สอบติดเรียนพระมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นะครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยความเป็นบ้านนอกนะครับ ไม่รู้ว่าเชียงใหม่อยู่ไหนไม่เคยออกจากพื้นที่เลยครับ ลูกมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำรายงานตัวแล้ว ด้วยความรู้จักพ่อแม่ทำไร่ทำนาเนาะ พ่อไม่ได้ไปกรุงเทพนะครับ รับจ้าง
สิทธิประโยชน์เราได้รับเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เครื่องแบบของใช้ ยาสบู่ยาสีฟันเรามีให้หมดผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทางเราดูแลน้องๆให้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ได้รับการฝึกแค่ 6 สัปดาห์
ท่านด้วยนะครับ เนี่ยนี่ตัวอย่างเลยนะตัวอย่างจากพลทหารนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์หมวดแพรก่อนหมวดแพรแนะนำตัวแล้วก็บอกน้องๆด้วยว่า หมวดแพรคือทหาร พลทหาร
ครั้งหนึ่งก็เคยนั่งเหมือนกับน้องๆนั่งในที่นี้นะครับ แต่ว่า ผมเป็นพลทหารอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับหน่วยกองพันทหารราบที่4ครับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่4นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับครับผลัด2/55นะครับ ก็ตั้งรับผมมาก็10กว่าปีครับ
10 กว่าปี
มีไอไหม มีไอไหม มีเสมหะไหม ไม่มีนะ มีเสมหะไหม มีปวดเมื่อยตามตัวแบบปวด เข้ากระดูก ไม่ไอ ก็ตรวจ
ที่ไหน บ้านไหน หน้าซีด หน้าซีดไหม หน่วยไหนเนี่ยลงหน่วยไหน น้ำตาลต่ำไหมหน้าซีดหน้าซีดไหมหรือว่าซีดตัวนี้ ไม่ซีดนี่เราสมัครอ่ะนะเราเนี่ยถือว่าเป็นคนตั้งใจ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
อ๋อ อันนี้เป็นคุณพ่อเหรอฮะขาเป็นอะไรครับวันนี้ ขาเป็นอะไรฮะ สมัครออนไลน์แล้วลงหน่วยไหน เอาพื้นที่ไหนอยู่ในค่ายเลย ไม่นาน ก็จะกลับ
มือต้อนรับท่านพันเอกรงรังชูก้านด้วยนะครับ ท่านเป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองทัพบกครับ
น้องๆทหารกองประจำการผลัดที่2ประจำปี 2566 ทุกท่าน นะครับ จะเข้าสู่การ ดำเนินการตามขั้นตอนผมขอแนะนำผู้บัญชาของผู้บังคับหน่วยและผู้บัญชาของหน่วย ในพื้นที่ค่ายขุนเตรียมพันธิกราชให้ครอบครัวและญาติทหารใหม่ได้ทราบดังนี้สี่นะครับ ท่านที่สองพันเอกสุนทรแหวนหลวง รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่34ท่านที่สามพันเอกสันติพงษ์ชิงดวง ท่านเป็นรองผู้บังคับการ กรมทหารราบที่7นะครับท่านต่อไปพันโทสมพงษ์ จันเมืองผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่7กรมทหารปืนใหญ่ที่10ท่านที่5พันโทสารทวีลาภภูลผลเป็นผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่34และ พันโทวลิต พสุธาดล เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายขุนเตรียมธรรมิกราชซึ่งจะดูแลสุขภาพร่างกายให้น้องๆนะครับรวมทั้งญาติๆด้วยในโอกาสต่อไป ทานข้าวอย่างไร นะครับและรวมถึงความเจริญก้าวหน้าของราชการต่อไปของน้องๆทั้งหมดนะครับ สำหรับการที่บุตรหลานของท่านเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ อีกทั้งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวและน้องทหารกองประจำการผลัดที่2ประจำปี 2566 ทุกท่าน ที่ได้มาส่งบุตรหลานของท่านเข้าเป็นทหารกองประจำการของกองทัพบก สุดท้ายนี้ผมขออาราธนา
เราจะทักทายลูกหลานของขออภัยมทบก่อนนะครับที่ในส่วนของมทบที่34ท่านพระเอกรองชูก้านท่านเป็นท่านรองผู้บัญชาการท่านก็จะดูแลในส่วนของมณฑลทหารบกที่34กองร้อยมณฑลทหารบกที่34แล้วกองร้อยก็จะเป็นในส่วนของทหารบกนะครับและพันเอกสันติพงษ์ชิงดวงรองผู้บังคับการกรมทหารราบที่17ท่านจะดูแลในส่วนของกรมที่17นะครับ
ฟังอยู่
ท่านพันโทปฐมพงศ์นะครับท่านก็จะอยู่ในส่วนของ
อันนี้อยู่บ้าน
กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 17 กรมทหารปืนใหญ่ที่4นะครับ
อยู่ แม่สายแม่สาย
ครับในวันค่ายขุนเจืองธรรมิกราชก็จะมีทางพันโทปริศพัฒนพงศ์ท่านเป็นผู้บัญชาน้องอะไรนะที่ว่าขับทีวีเยี่ยมบ้าน
อันนี้หน่วยไหน
ชื่ออะไรนะ น้องอะไรเลิกขับ
ตั้งใจตัดมาช่างตัดไม่
ทีวีเยี่ยมบ้าน ที่ ท่าจะบอยยกมือสิครับ
ดีแล้วไม่ต้องมาถ่ายข่าวนี้โอ้โหเจ็บหัวอีก
น้องอะไรเลิกขับนี่ ที่ขับที่
แบตเตอรี่มันร้อนคนเยอะ
อ่ะ นี่ไง อย่างนี้
ซื้อยาแล้วกันไกลพออยู่
ทีวีเยี่ยมบ้าน
ใหม่นี่มีป้ายชื่อ พันเอกแล้ว นะพวกเราหลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะไปยืนตรงนี้แทนในอนาคต
ปีที่แล้ว18 คนนะครับเป็นนักเรียนร้อย
ตรงนี้ติดหลายร้อย คะแนนเสริมอยู่แล้วนะฮะท่านอยากจะดูแลครอบครัวมีอันนี้ลูก
นะครับดูแล ดูนะ
หลา
ดูว่าน้องจะต้องนอนตรงไหนคืนนี้น้องตั้งกองร้อยเข้ากองร้อยเราตรงไหนจบแล้วน้องจะต้องนอนยังไงบ้าง
นเขยด้วย ลงไม่ยืดป้า
และดูความผิดข้าววิถีชีวิตภายในนะครับก็คือ
ถามแล้วลุงหรือว่าป้า
15 นาฬิกา ถึงบ่าย 3ก็จะมีการเรียกว่า
หลาน ดอก
นะครับ
ยามานั่ง
นะครับอยู่ที่ซ้อม
ยา
ความรู้ นะครับการพูดการจาเรื่องระเบียบวินัย มันก็จะเปลี่ยนไป นะเวร เกินไป นะครับเดี๋ยว
หลาน
ตอนตื่นเจ้ากินข้าวกินข้าวกัน นะ เฮีย เนี่ยเม็ดเดียวผมก็รับผิดชอบเดียวนะความระเบียบวินัยเปลี่ยนแปลง
หลานลงหน่วยไหนฮะ ยังไม่รู้เหรอฮะ ตรงไหนนั่งตรงไหน
ครับในขณะนี้นะครับในส่วนของท่านประธานพิธีก็คือท่านพลตำรวจโทการ
อ๋ออยู่มทบ อยู่กับผมนี่แหละ ดูแลให้นะไม่ต้องกังวล
เดินทางมาถึงในจุดกลางนะครับ ท่านอาจจะมาที่ของน้องๆ
นะ รวมอะไร อ๋อ นี่อะไรชั้นไหนชั้นบนหรือชั้นล่าง เรียนชั้นบน เรียนชั้นบนนะเพราะว่าก่อนเรียนชั้นล่าง
ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็คงจะได้รับบรรยากาศดูบรรยากาศในการรับต้อนรับน้องๆทหารใหม่
ค่ะ
ในส่วนของค่ายขุนเจืองธรรมิกราชนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยของมณฑลทหารบกที่34กรมทหารราบที่17กองพันทหารปืนใหญ่ที่7กรมทหารปืนใหญ่ที่4กองพันทหารราบที่4กรมทหารราบที่17ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผู้ปกครองที่จะรอส่งน้องๆเข้าไปสู่กองร้อยใครกองร้อยมัน
ค่ะ ค่ะ หน่วยฝึกทหารใหม่
ใช่
ทั้ง4หน่วยฝึกเลยค่ะ
ครับ ก็จะได้ไปชมบรรยากาศโรงนอนอะไรต่างๆเดี๋ยวเราก็จะ
ตะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันนะครับวันนี้เราสองคนนะครับก็ขอปิดการไลฟ์สดแล้วก็พี่เอ๋มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะฮอตไลน์นะคะฮอตไลน์สายด่วนของจิตอาสาให้ความช่วยเหลือนะคะได้ทั้งตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเบอร์โทร 1510 ค่ะ
ครับแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามไลฟ์สดของเรานะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเราสองคนขอลาเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ